วัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับน้องบีนเสรีไทยเช่นเคยนะคะ พี่ๆวันนี้พารถเข้าใหม่มาให้ชมกันนะคะ พี่ๆกับเจ้าคันนี้เลยนะคะ Honda HRV นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ค่ะ ตัวนี้เป็นตัว E นะคะ รุ่น Limited ด้วยรถปี สองพันสิบแปด นะคะ คันนี้น้องบีนแอบกระซิบให้ฟังนิดนึงนะคะ คันนี้ ลดราคาอยู่ด้วยนะ จากราคา ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ วันนี้ลดเหลือเพียง ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะพี่ๆมือเดียวป้ายแดงเครื่องยนต์เบนซินนะคะ ให้พี่ๆดูกันเลยนะ กับเจ้า Honda HRV คันนี้ใครที่กำลังตามหานะคะ รถเก๋งนะคะ แฮชแบ็ก ตัวนี้เป็น ห้า ประตูนะพี่นะ เป็นรถเก๋งแฮชแบ็กนะคะ คันนี้ใครที่กำลังตามหาอยู่รีบจับจองเป็นเจ้าเข้าเจ้าของก่อนได้เลยนะคะ ฟรีดาวน์จัดเต็มได้เลยนะคะ พี่ๆผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน นะคะ คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน หากพี่ๆท่านไหนสนใจทักหาน้องบินได้เลยนะพี่นะ เดี๋ยวน้องบินจะพาไปดูในส่วนของ detail รอบคันกันนะคะ เดี๋ยวตามน้องบินกันมาเลย อ่ะ กระจังด้านหน้าก่อนค่ะพี่คะ กระจังหน้านะ เป็นดีไซน์สีเอ่อสีเทาๆนะคะพี่ๆ สีเทาดำนะ คาดด้วยโครเมียมมาพร้อมกับโลโก้ Honda นะคะพี่ๆ มีช่องระบายลมให้ระบายอากาศให้ด้านล่างนะคะ คันนี้ในส่วนของดวงไฟด้านหน้านะ มาพร้อมกับไฟ อ่า guide lighting นะพี่นะ มีดวงไฟ guide lighting คาดมาให้ด้วยนะคะ ที่สำคัญในส่วนของไฟตัดหมอกก็มีมาให้นะคะ ทั้งสองข้างเลยนะคะพี่ๆอ่ะเดี๋ยวน้องบินให้ชมในส่วนของ detail รอบคันกันก่อนนะคะ <coughs> ในส่วนของยางนะคะ น้องบินเปลี่ยนยางให้ใหม่แล้วทั้งสี่เส้นนะคะ พี่ๆไม่ต้องกลัวว่าจะมีปัญหาด้านการใช้งานเนาะยางใหม่ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ ในส่วนของแม็กเป็นแม็กเดิมจาก Honda นะคะ หน้าเงาร่องดำแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆ ในส่วนของสีรอบคันนะคะ ไม่มีรอยขนแมวรอยขีดข่วนให้เห็นเลย สภาพการใช้งานคือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มากพี่นะคะ สภาพรอบรถคือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวค่ะ ตัดสลับกับสีดำด้านแบบนี้เลยนะคะ คิ้วกันสาดก็ติดมาให้นะคะ พี่ๆ ในส่วนของมือจับค่ะ เป็นมือจับโครเมียมนะคะ มาพร้อมปุ่ม Smart Keyless นะคะ อันนี้ก็เป็นในส่วนของด้านข้างตัวรถกันก่อนนะคะ อันนี้มือจับจะเป็นแบบนี้นะคะ พี่ประตูด้านหลัง อันนี้เป็นมือจับนะคะ อ่ามือจับเป็นแบบนี้นะ เป็นดีไซน์ที่ว่าแบบซุกซ่อน เพิ่มความลุกลงลุกเล่นนิดนึงนะคะ อ่า ในส่วนของด้านหลังกันบ้างค่ะ ด้านหลังนะคะ มาพร้อมกับสปอยเลอร์นะคะ สปอยเลอร์ก็มาพร้อมกับไฟท้ายนะคะ พี่ๆ ด้านบนมีครีบฉลามมาให้นะคะ บั้นท้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ไฟท้ายดวงโตๆมาพร้อมกับอักษร HRV ตัวนูนนะคะ พี่ๆ อ่า เครื่องยนต์ ไอ ที วี อี ที อี ซี นะคะ ไอ วี เทค นั่นเองนะคะ พี่ๆ เซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังนะคะ น้องบินมีมาให้ถึงสองจุดด้วยกันเลยนะคะ นี่เซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังสองจุดนะคะ ในส่วนของกล้องมองหลังก็มีมาให้เช่นกันนะคะ นี่มาพร้อมกับโลโก้ Honda นะคะ ที่ปัดน้ำฝนใช้งานได้ปกตินะคะพี่ๆ ใครที่สนใจนะอยากได้รถแบบทรงผู้บริหารนะคะ ก็ต้องมาจัดคันนี้เลยนะคะ อ่ามือจับโครเมียมนะคะ อ่ามาดูในส่วนของภายในตัวรถกันบ้างค่ะพี่ๆอ่ามาดูเริ่มกันที่แผงประตูเลยนะคะพี่ๆอันนี้แต่งคล้ายๆหนังเนาะ เป็นหนังนะคะพี่ๆตัดสลับสีดำนะคะ ในส่วนของ อ่าปุ่ม ควบคุมระบบไฟฟ้านะคะ พี่สามารถใช้งานได้ทุกจุดนะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ การปรับกระจกนะพี่ล็อกกระจกนะ อันนี้สามารถปรับกระจกด้านข้างนะ กระจกมองข้างได้นะคะ ใช้งานได้ดีทุกจุดเลย กระจกปรับไฟฟ้าทั้งคันนะคะ ตรงนี้มือจับเป็นโครเมียมนะคะ พี่ๆมาพร้อมลำโพงนะคะ ที่วางขวดน้ำแก้วน้ำนะจ๊ะอ่ะมาดูกันต่อในส่วนของ control ด้านหน้ากันบ้าง ปุ่ม Econ Mode มีมาให้นะคะ เป็นปุ่มประหยัดน้ำมันนะพี่เนาะ control ด้านหน้าดีไซน์สีดำด้านแบบนี้เลยพี่ นะคะ control ด้านหน้าดีไซน์สีดำด้านแบบนี้เลยพวงมาลัย multifunction นะคะพวงมาลัยสามก้าน multifunction นะคะพี่ๆมาพร้อม cruise control นะคะ ที่สำคัญนะ คันนี้นะมี เอส อาร์ เอส Airbag ให้ด้วยนะคะ ปุ่มควบคุมคือแบบแน่นมากนะพี่ รับสายวางสายเพิ่มเสียงลดเสียงนะจ๊ะพี่จ๋าหรือว่าจะเป็นในส่วนของ เพิ่มลด cancel อะไรก็แล้วแต่นี่ปุ่ม cruise control นะพี่นะ ก็ลูกเล่นกิมมิกเยอะนะคะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ แปดหมื่นนะคะ พี่ๆเลขไมล์อยู่ที่ แปดหมื่นนะ มาตรวัดนี่ก็จะเป็นเรืองแสงเหมือนกันนะคะพี่ๆในส่วนของ หน้าจอก็ได้ในส่วนของหน้าจอ touch screen นะคะ หน้าจอสัมผัสได้นะคะ พี่ๆแอร์แบบใหญ่เบิ่มสะใจมากนะพี่ๆแอร์เป็นตรงแนวยาวเลยแอร์คันนี้เย็นฉ่ำแน่นอนนะคะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เกียร์ออโต้แบบขั้นตรงแบบนี้นะคะ เบรกมือไฟฟ้าค่ะ มาพร้อมปุ่มเบรกโฮให้ด้วยนะคะ เบรกมือไฟฟ้านะพี่นะคันนี้ กุญแจนะคะ เป็นกุญแจรีโมทนะ คันนี้นะคะ เป็นปุ่ม push start ค่ะ คันนี้เป็นปุ่ม push start นะคะ ในส่วนของช่องเก็บสัมภาระนะคะ ก็เก็บสัมภาระได้เยอะนะ อันนี้สามารถวางแก้วน้ำวางของได้นะคะ ในส่วนของเบาะค่ะพี่ <coughs> เป็นเบาะหนังนะคะ สีดำ นะ มีแอร์แบ็กให้ด้วยนะ มีแอร์แบ็กให้ด้วยนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำมีแอร์แบ็กด้วยค่ะ อ่าที่สำคัญปรับไฟฟ้าได้นะคะ ปรับไฟฟ้าได้ด้วย อ่าเดี๋ยวให้ดูแบบนี้เลย นี่เห็นไหม ปรับไฟฟ้าได้นะพี่ๆนะ ปรับไฟฟ้าได้เลยนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจก็ไม่ต้องก้มเนาะนะคะ จะได้ไม่ปวดหลังปวดเอวนะคะ ตรงนี้ก็เป็นกันรอยนะ HRV เลยนะคะ พี่ๆ อ่า เดี๋ยวไปดูในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกันบ้างนะคะ มือจับอยู่ตรงนี้นะ ไม่ต้องหากัน อ่ะแผงประตูพี่แผงประตูเหมือนด้านหน้าเลยนะแต่จะไม่มีในส่วนของปุ่มควบคุมนะจะมีในส่วนของปุ่มกระจกเท่านั้นนะคะพี่พี่ลำโพงมีมาให้เหมือนกันกันรอยก็มีมาให้เหมือนเดิมนะคะ กระเป๋าจิงโจ้มีทั้งด้านฝั่งคนขับและคนนั่งข้างนะคะ ตรงนี้ก็สามารถวางแก้วน้ำวางขวดน้ำได้เหมือนกัน มือสักนิดนึงนะคะพี่ๆในส่วนของเบาะเป็นเบาะหนังนะคะเบาะหนังทั้งคันเลยมีพนักวางมือให้ด้วยนะคะพนักวางมือมีมาให้พี่เบาะหลังพับได้นะคะพับง่ายแค่ปลายนิ้วเท่านั้นนะ เบาะหลังพับง่ายแค่ปลายนิ้วเท่านั้นนะคะพี่ๆอันนี้ถ้าเปล่าทั้งสองเบาะก็คือสามารถปู topper แล้วก็สามารถนอนได้เลยนะ ปู topper นอนได้เลยพี่ๆนะคะคันนี้นะคะพับเบาะ แล้วก็ ขึ้นเบาะง่ายมากนะคะ ในส่วนของเม็ดอาร์คนะคะสภาพเดิมแท้ทุกจุดรับประกันรถไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะคะหากตรวจเจอยินดีรับซื้อคืน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะพี่ๆผ่านการตรวจรถแล้วจากบริษัททิชเชอร์มาตรฐานจากประเทศเยอรมนีเลยนะคะ หากพี่ๆท่านไหนสนใจก็ทักหาน้องบีนได้นะคะ ตรวจให้มากกว่า สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดเลยด้วยกันนะคะพี่ๆที่ปัดน้ำฝนอะไรใช้งานได้ดีปกตินะคะภาษียังไม่ขาดนะพี่ๆนะ อ่า อ่ามาดูกันต่อในส่วนของห้องผู้โดยสารนะคะฝั่งคนนั่งข้างกันบ้างให้ดูเม็ดอาร์คกันเลยนะคะ เม็ดอาร์คสภาพเดิมแท้ทุกจุดนะคะในส่วนของเบาะคนนั่งข้างพี่ๆก็มีแอร์แบ็กให้เหมือนกันนะคะแต่ว่าเบาะคนนั่งข้างจะไม่ได้ปรับไฟฟ้านะพี่นะจะเป็นปรับธรรมดานะคะไม่ได้ปรับไฟฟ้าเนาะ นะคะ แอร์ดูเป็นพี่ดูแอร์สิ แอร์เป็นแนวตรงดิ่งแบบนี้จะไม่เย็นฉ่ำได้ยังไง นะคะแอร์ปรับเอ่อแอร์ออโต้ด้วยนะพี่ๆนะแอร์ออโต้ด้วยนะคะ อ่ะ ตรงนี้สามารถเชื่อมต่อได้นะ เอาไว้เชื่อมต่อได้นะพี่นะตรงนั้นก็สามารถวางของได้ด้วยอีกนิดนึงนะคะ อ่ะให้ดูในส่วนของกันแดดกันบ้าง นี่มีกระจกมาให้ด้วยนะคะอุ๊ยมีไฟนะคะ ถ้าเราเราไม่ต้องการ อ๋อมันเปิดให้อัตโนมัติเลยนะพี่นะเป็นไฟนะคะก็เปิดกระจกปุ๊บไฟก็ติดปั๊บเลยนะคะไฟตรงนี้ใช้งานได้ดีนะคะ นี่เหมือนกันเหมือนกันนี่เปิดปุ๊บติดปั๊บนะคะพี่ๆในส่วนของฝ้าเพดงเพดานก็สะอาดนะคะพี่ๆหากพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะทักหาน้องบีนได้เลยนะคะ นี่เป็นลำโพงนะคะ นี่ตรงนี้ก็มีแอร์แบ็กแอร์แบ็กเยอะมากนะคะนี้ระบบความปลอดภัยหนาแน่นเต็มมากนะ ระบบรักษาความปลอดภัยหนาแน่นและเต็มมากนะคะแอร์แบ็กทุกจุด เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลยพี่ปลอดภัยหายห่วงซื้อ HRV ไปใช้เลย นะน้องบีแนะนำเลย Honda HRV เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ตอบโจทย์นะจ๊ะพี่ๆจ๋า อ่า belt มีมาให้ทุกจุดนะคะ belt มีมาให้ทุกจุด นี่ตรงนี้ก็มีเห็นไหม แอร์แบ็กก็มีมาให้เหมือนกันอ่ะ เบาะใหญ่นะคะพับง่ายแค่ปลายนิ้วพับปุ๊บ ก็คือระนาบไปเลยพี่นะแบนราบระนาบไปเลยนะคะปูท็อปเปอร์ก็นอนได้แล้วนะพี่นะ อ่าให้ดูเม็ดอาร์คทุกจุดเลยนะคะ เม็ดอาร์คน้องบินให้ดูได้ทุกจุดเลยนะคะเพราะว่ารถที่ร้านน้องบินสวยจริงน้องบินรับประกันให้ด้วยนะพี่นะ เออรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้สูงสุดถึงสองปีเลยด้วยกันนะคะ อ่าล็อกอีกแล้ว ล็อกเก่ง รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้สูงสุดถึงสองปีเลยด้วยกันนะคะพี่พี่หากสนใจทักหาน้องบินได้เลยนะคะพี่ฟรีดาวจัดเต็มผ่อน เก้าพัน นะคะฟรีดาวจัดเต็มผ่อน เก้าพัน นี่นะคะ นี่เปิดประตูด้านหลังมาก็จึ้งแล้วนะพี่นะนี่ถ้าพับเบาะนี้ลงไปด้วย เห็นไหม พับเบาะปุ๊บกว้างปั๊บนะพี่นะใส่สัมภาระได้อาจจะใส่มอเตอร์ไซค์ก็ได้ <laughs> อาจจะใส่มอเตอร์ไซค์ก็ได้นะพี่นะแผ่นพลาสติกมาให้นะคะไว้รองเนาะเผื่อไปจ่ายตะลงตลาดอะไรแบบนี้นะคะ อ่าในส่วนของบล็อกแม่แรงบล็อกเครื่องมือก็มีมาให้นะคะพี่พี่ บล็อกแม่แรงบล็อกเครื่องมือก็มีมาให้ในส่วนของยาง spare น้องบินมีมาให้เช่นกัน นะคะ ให้ดูนะคะในส่วนของ น็อตนะคะไม่มีรอยขันหรือว่ารอยขยับเขยื้อนเลยนะคะพี่พี่ ไม่มีรอยขันหรือว่ารอยขยับเขยื้อนให้เห็นเลยค่ะพี่พี่ท่านไหนสนใจทักหาน้องบินได้เลยนะ รับประกันนะคะพี่มาดูที่ร้านได้เลยนะคะรถสวยจริง ผ่านการตรวจ ผ่านการตรวจมาให้ด้วยนะคะพี่ๆผ่านการตรวจมาให้ด้วยนะคะหากพี่ๆท่านไหนสนใจแล้วนะคะสามารถทักหาน้องบินได้เลยนะคะเดี๋ยวน้องบินพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันนะคะ สวัสดีค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อในส่วนของห้องเครื่องนะคะพี่ๆให้ดูแผ่น กันความร้อนก่อนนะคะแผ่นมอกยังอยู่เลยนะคะ ยังติดทนอยู่เลยนะคะ จุดเม็ดองเม็ดอาร์คอะไรก็คือเดิมแท้ให้ทุกจุดเลยนะคะพี่ๆให้ดูคานหน้าก่อนนะคะคานหน้าตรงดิ่งมากนะ นะรถไม่เคยชนมาแน่นอนพี่ถ้าคานหน้าตรงดิ่งแบบนี้แสดงว่ารถไม่เคยชนมาแน่นอนนะคะ แบตนะคะน้องบีนเปลี่ยนให้ใหม่ แบตเตอรี่เปลี่ยนให้ใหม่พี่ให้ดูในจุดแต้มทรงแต้มสีเม็ดองเม็ดอาร์กวนน็อตนะคะพี่ เดิมทุกจุดไม่ผ่านการตัดต่อดัดแปลงสวมซากมาเลยนะคะพี่พี่ เครื่องยนต์ยังเนี้ยบรับประกันเครื่องยนต์ให้สูงสุดถึงสองปีเลยด้วยกันหากพี่ๆท่านไหนสนใจคันนี้นะคะรีบติดต่อหาน้องบินได้เลยนะคะพี่อย่ามัวแต่มองนะเดี๋ยวรถติดจองซะก่อนนะคะจองเพียงแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้น ฟรีดาวจัดเต็มนะคะผ่อน เก้าพัน นะคะพี่ผ่อนได้สูงสุดถึงเจ็ดปีแปดสิบสี่งวดเลยนะคะดอกเบี้ยเริ่มต้นนะคะสุดพิเศษที่ สองจุดแปดเก้า เท่านั้นนะคะโปรโมชั่นเดือนนี้จองเพียงแค่ เก้ ก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีสองครั้ง สองหมื่น กิโลนะคะพี่คะเท่านั้นยังไม่พอนะคะ ประวัติเครดิตดีสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ ขับฟรียาวๆอีก เก้าสิบ วันอีกนะคะพี่ๆหากพี่ๆท่านไหนสนใจรีบจับจองเป็นเจ้าเข้าเจ้าของรีบทักหาน้องบินได้เลยนะคะ น้องบินยังมีให้เลือกสีขาวด้วยนะคะ ไม่ได้มีแค่สีดำนะคะ เป็นเจ้า Honda H R V หนึ่งจุดแปด E Limited ปี สองพันสิบแปด เหมือนกันนะคะ สีขาวกับสีดำนะคะ พี่ๆราคาเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น หากพี่ๆท่านไหนสนใจอยากดูสีขาวนะ เดี๋ยวคลิปหน้าน้องบินจะมารีวิวให้อีกนะคะ พี่ๆหากพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ สามารถทักหาน้องบินมาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะ เดี๋ยวน้องบินจะแปะลิงก์ ไลน์แล้วก็แปะเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้นะคะเผื่อสนใจก็จะได้ทักหาน้องบินได้เลยนะคะ พี่ๆอ่าสนใจนะคะ อย่ามัวแต่มองจริงๆนะคะ ไม่รู้จะบอกยังไงนะคะพี่น้องบินตรวจรถให้นะคะคันนี้ผ่านการตรวจมาแล้วจากบริษัททิชเชอร์ มาตรฐานจากประเทศเยอรมนีตรวจมากกว่า สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดนะคะ ตรวจให้มากกว่า สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุด มีใบ cer รับรองให้ด้วยนะพี่นะ ถ้ายังไม่มั่นใจพี่สามารถมาดูรถตัวจริงได้นะคะ รถคันนี้จอดอยู่ที่สาขาสุราษฎร์ธานีนะคะ เข้ามาหน้าร้านนะคะ แจ้งว่ามาหาน้องบีนได้เลยนะคะ เข้ามาหน้าร้านแจ้งว่ามาหาน้องบีนได้เลยคันนี้จอดอยู่ที่สาขาสุราษฎร์ธานีสาขาสี่แยกตาปานี่เอง แต่พี่ต้องรีบหน่อยนะคะ เดี๋ยวอาจจะมารอบหน้านะ รถอาจจะไม่อยู่แล้วนะคะ พี่เพราะว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่หลายๆท่านตามหากันเข้ามาเยอะ หลายๆท่านตามหากันเข้ามาเยอะนะคะ อาจจะไม่อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นอย่ามัวแต่มองอย่ามัวแต่ลังเลหรือตัดสินใจนานนะคะ พี่เดี๋ยวเพื่อนจะพาไปขี่ซะก่อน เดี๋ยววันนี้น้องบินก็ขอตัวลาไปก่อนนะพี่นะหากสนใจทักหาน้องบินได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องบินด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ คิดจะมีรถสักคันคิดถึงน้องบินเสรีไทย คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ บ๊ายบาย